เอ๋ วันนี้เยมนจะทำอาหารจานเดียวนะคะ วันนี้เยมนจะทำ เมนูข้าวอบเผือก นี่กำลังหั่นวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆสำเร็จแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กันค่ะ